บรรยากาศนะครับ วัด บ้านเบงนะครับ ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ภาพบางช่วงบางตอนนะครับ ตอนที่ฝนตกนะครับ เรื่องจากหลังคารั่วนะครับ รั่วแล้วก็ได้มีการแก้ไขหลายรอบแล้วครับ จากช่างนะครับ แต่ว่าก็ ยัง รั่วอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับ โอ้ ลมแรงมากนะครับลมแรงมาก ฝนตกแต่ละครั้งนะไม่อยากจะพากเลยนะครับ โอ้โหรั่วไม่รั่วขนาดไหนก็ดูเอานะครับดูเอา นะครับ เอา ฝนรั่วแต่ละครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ฝนรั่วฝนตกแต่ละครั้งหลังคาศาลานะครับ ที่ พักอาศัยอยู่ นะครับทางหลวงพี่เอง เป็นไหน ฝนตกที่ไหนไงเท่านั้นบ่ นะครับ ดูนะครับดูนะครับนี่น้ำยังหยดลงมาเลยนะครับ ช่วงเสานี่ลงไหลลงเลยนะครับ อยู่ไม่ได้เลยนะครับ อยู่ไม่ได้เลย นะครับเมื่อกี้ผมยืนอยู่หลังคาแทบเปิดเลยนะครับ หลังคา ด้านบนเนี่ยแทบเปิดเลยนะครับ ลมมานะครับ โอ้วันนี้เราเดินทางมาที่วัดนะครับ หลังคาวัดนะครับรั่วยังไง รั่วยังกระจ้าเลยนะครับเนี่ย รั่วแรงมากเลยนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าช่างไหนทำนะครับ ก็อันนี้เป็นหลังคาบ้านแน่เองนะครับ วัดนะครับวัด โอ้โห ไว้ดับ โอ้ไม่รู้ว่าทำแบบไหนกันนะครับรั่วเลย ยอดเลย นี่นะครับนี่นะครับ มาแบบนี้เลยรั่วแบบนี้เลย
นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ สนใจที่จะร่วมนะครับร่วมทอดกฐินนะครับเพื่อ สมทบทุนนะครับเปลี่ยนหลังคาวัดซ่อมหลังคาวัดนะครับอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับซึ่งตามที่จะเห็นเลยนะครับก็ วันที่ทอดกฐินนะครับจะตรงกับวันที่16พฤศจิกายนนะครับ2564ที่จะถึงนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะร่วมทอดกฐินด้วยกันเพื่อสมทบทุนนะครับเพื่อซ่อมหลังคาวัดนะครับที่รั่วนะครับก็สามารถนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับตามเลขที่บัญชีนี้ได้เลยนะครับ 032-891-5464 นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับ สินกิเลนนะครับก็เป็นชื่อของผมเองนะครับ 0910174373 เบอร์โทรสามารถโทรมาได้นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับวันที่ 15-16 นะครับท่านใดว่างก็สามารถมาร่วมงานด้วยกันได้นะครับ วันที่ 16 นะครับพฤศจิกายนนะครับเป็นวันทอดนะครับเพื่อสมทบทุนนะครับ ท่านใดนะครับผมเป็นเจ้าภาพนะครับงานนี้นะครับเราร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเพื่อซ่อมแซมหลังคานะครับหลังจากทอดเสร็จเราก็จะได้มีการนะครับติดต่อช่างนะครับรื้อเลยนะครับรื้อเลยเพื่อซ่อมเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ร่วมทำบุญก็ตามนี้เลยนะครับร่วมทำบุญด้วยกันครับ